หน่วยวันเด็ก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยวันเด็ก เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำขวัญวันเด็กกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูฝนมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
สวัสดีเด็กๆ พี่หน่อยชื่อนิวหน่อยนะจ๊ะ พี่หน่อยจะมาเล่านิทานให้ทุกๆคนฟัง วันนี้เสนอเรื่อง วันเด็กมหัศจรรย์ของลาเต้ ลาเต้ เด็กผู้หญิงตัวเล็กน่าเอ็นดู เจ้าของรอยยิ้มสดใส วันนี้รอยยิ้มของเธอหายไป เพราะคุณแม่ไม่พาเธอไปเที่ยวงานวันเด็ก เพื่อเป็นการลงโทษที่เธอดื้อ เพราะลาเต้เอาแต่กินขนมไม่ยอมกินข้าวปลาอาหารที่มีประโยชน์ ลาเต้ชอบกินขนมนี่นา ทำไมคุณแม่ต้องบังคับให้กินข้าวด้วย เธอบ่นกับตัวเองเบาๆ ขณะมองออกไปนอกหน้าต่างห้องนอนอย่างใจลอย ทันใดนั้นก็มีนกพิราบตัวหนึ่งบินเข้ามาในห้องและทิ้งซองจดหมายไว้บนโต๊ะก่อนบินจากไปในทันที ลาเต้เปิดซองจดหมายพบข้อความในนั้นเขียนว่า ยินดีด้วยนะ เด็กหญิงลาเต้เธอคือหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้ไปร่วมงานวันเด็กในแดนเวทมนต์อะอะไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ไปที่หน้าต่างสิ ตอนนี้เลย ไปดูเลยสิลาเต้ ลาเต้ไปที่หน้าต่าง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าของม้าในอากาศ แล้วก็ต้องลืมตาโพลงด้วยความตกใจที่เห็นม้าสีขาวมีปีกบินมารับเธอถึงริมหน้าต่าง โดยมีเจ้าชายรูปงามนั่งอยู่บนหลังของม้าตอนนี้ ขึ้นมาเลยสิลาเต้ฉันจะพาเธอไปเที่ยวงานวันเด็กในดินแดนมหัศจรรย์ เจ้าชายพูด เจ้าชายพาเธอนั่งม้าบินข้ามไปยังอีกมิติหนึ่ง ลาเต้ตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของสถานที่ที่เธอเพิ่งมาถึงแห่งนี้ มันเป็นโลกเวทมนต์ที่สวยสดแปลกตาอย่างที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ผู้คนก็สามารถใช้เวทมนต์คาถาได้ เจ้าชายก็เช่นกัน เขาร่ายมนตราเสกชุดที่สวยงามให้ลาเต้ได้สวมใส่ ก่อนจะพาเธอเข้าไปในงานวันเด็กแห่งโลกเวทมนต์ งานวันเด็กที่ลาเต้เคยไปนั้นแตกต่างจากที่นี่อย่างที่สุด ในโลกแห่งนี้มีแต่กิจกรรมที่สนุกสนานสุดเหลือเชื่อ เช่น แข่งขันขี่ไม้กวาดบนท้องฟ้า เกมใช้ไม้เท้าเวทมนต์ยิงแสงใส่เป้าที่บินได้ในอากาศ มีคฤหาสน์ที่ทำจากขนมและน้ำพุที่พวยพุ่งขึ้นมาล้วนเป็นน้ำหวานหลากหลายสีสันลาเต้ลองกัดขนมครีมช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งแล้วก็ต้องตกใจในความอร่อยของมัน เจ้าชายจึงอธิบายว่าขนมที่เธอกินไปนั้นคือฟองเดอาเรเอโรเป็นขนมชั้นสูงที่หากินได้แต่ในโลกแห่งเทพนิยายเท่านั้น เจ้าชายพาเธอขึ้นไปนั่งบนเรือเหาะขนาดมหึมาที่สามารถชมความงดงามของเมืองได้ทั้งเมืองได้จากบนท้องฟ้าลูกโป่งสวรรค์สารพัดสีจากพื้นเบื้องล่างลอยขึ้นสู่อากาศนับหมื่นหมื่นลูก ลูกโป่งนั้นยิ้มได้กรอกตาได้และพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ด้วยเสียงเล็กๆแหลมๆฟังแล้วน่าขำ
ฮ่าสวัสดีฮ่าสวัสดีจ้าฮ่าสวัสดีสวัสดีฮ่า มามีความสุขกันเถอะฮ่าสวัสดีสวัสดีฮ่าสวัสดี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 ฮ่ามามีความสุขกันเถอะฮ่า
ลาเต้มองเด็กๆที่แข่งขันขี่ไม้กวาดแล้วอิจฉาเธออยากขี่บ้าง อยากขี่ไม้กวาดบินได้บ้างเหรอเจ้าชายถามอย่างรู้ใจเพราะเห็นลาเต้มองเห็นเด็กๆกลุ่มนั้นอย่างตั้งอกตั้งใจ ได้สิไปรับไม้กวาดเวทมนต์ที่กองอำนวยการได้เลยไม้กวาดขี่แล้วบินได้จริงๆลาเต้ลองขี่จนคล่องแคล่วมั่นใจก่อนจะขอเข้าร่วมการแข่งขันด้วยผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเป็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับเธอทุกคนดูมีความมั่นใจเต็มที่แต่ผลปรากฏว่าเธอคือผู้ชนะฮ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 ะโอ้ ฮะหนูทำได้เย้ ผลปรากฏว่าเธอเป็นผู้ชนะได้รับรางวัลชนะเลิศท่ามกลางเสียงปรบมือของเด็กๆที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีเวลาแห่งความสนุกถึงแค่เที่ยงวันนะเจ้าชายเตือนก่อนงานวันเด็กจะเลิก เธอต้องกลับบ้าน ลาเต้พยักหน้าเข้าใจแม้จะเสียดายอย่างที่สุดในที่สุดความสนุกก็หมดลงเจ้าชายพาเธอกลับมายังโลกมนุษย์เมื่อถึงบ้านลาเต้อดถามเจ้าชายไม่ได้ว่าทำไมเธอถึงได้รับเลือกไปร่วมงานวันเด็กที่แสนสนุกขนาดนี้เจ้าชายยิ้มก่อนตอบว่า ทุกปีทุกปีทางเราจะมีการสุ่มรายชื่อเด็กที่โชคดีจากทั่วโลกน่ะหนึ่งในสิบล้านคนเชียวนะรู้หรือเปล่าลาเต้หนูช่างเป็นเด็กที่โชคดีจริงๆลาเต้น่าเศร้า งั้นก็หมายความว่าปีหน้าหนูก็คงไม่มีโอกาสเช่นนี้อีกเอาน่ามันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกเจ้าชายพูดด้วยรอยยิ้มเห็นฟันขาวถ้าเธอเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ปีหน้าและปีต่อๆไปฉันสัญญาว่าจะมารับเธอไปงานวันเด็กอีกแน่นอนฮะจริงๆนะคะลาเต้ดีใจตกปากรับคำหนักแน่นด้วยดวงตาเปี่ยมไปด้วยความหวังเจ้าชายกลับโลกเวทมนต์ไปแล้วแต่ลาเต้มั่นใจว่าเธอต้องเป็นเด็กดีแน่ๆแหละเพราะปีหน้าเธออยากจะไปงานวันเด็กแห่งโลกมหัศจรรย์นี้อีกค่ะนิทานจบแล้วนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำขวัญวันเด็กกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
คำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำขวัญวันเด็กกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้เราจะมาหาว่าภาพไหนที่ไม่เหมือนพวกนะครับ ซึ่งมีด้วยกันสิบข้อยกตัวอย่างเช่นพี่จะให้ภาพมาสี่ภาพนะครับ ให้น้องๆดูว่าภาพไหนที่มันไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ ตัวอย่างก็คือขอไข่นั่นเองนะครับ ที่มันแตกต่างจากคนอื่นเห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะฮะ มีสิบข้อเอง พร้อมแล้วปะเราไปเล่นกันข้อที่หนึ่งมา จับเวลาเจ็ดวินาทีนะครับ หาภาพที่ไม่เหมือนพวก เริ่มครับ หมดเวลานะครับ คำตอบคือข้อกอไก่นะครับ ลูกศรสีแดงที่ชี้ก็คือเฉลยที่มันแตกต่างนะ โอเคนะครับ ข้อที่สองมา จับเวลาครับ หมดเวลา เฉลยก็คือข้ององู ข้อที่สาม จับเวลาครับ หมดเวลา เฉลยคือข้อ กอไก่ ที่มีสีฟ้าๆโผล่ขึ้นมานะฮะ ข้อที่สี่ หมดเวลา เฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่ห้า หมดเวลา เฉลยคือกอไก่ ข้อที่หก เฉลยคือ คอควาย ข้อที่เจ็ด หมดเวลาเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่แปด หมดเวลาเฉลยคือข้อกอไก่นะครับ กลีบดอกบัวหายไปหนึ่งกลีบ ข้อที่เก้า หมดเวลาเฉลยคือข้อคอควาย ข้อที่สิบ หมดเวลาเฉลยคือข้อกอไก่นะครับผม ลายของผีเสื้อหายไปสองจุดนั่นเองนะฮะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมหาว่าภาพไหนที่ไม่เหมือนพวกนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำขวัญวันเด็กกันไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง คำขวัญวันเด็กปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม และวันนี้นะคะ ครูฝนขอฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ท่องคำขวัญวันเด็กกันด้วยนะคะ และที่สำคัญเลย เมื่อเด็กๆจำเป็นจะต้องออกจากบ้านนะคะ เด็กๆจะต้องสวมแมสตลอดเวลาและล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ